ม้ามแตก รถไปทางตรง รถกระบะจอดซ้ายแล้วกลับรถกระทันหัน ถ้าไม่ได้พี่ก็คงไม่ไปถึงไหนครับ ผมศรายุทธ แบโรฮีครับ ชื่อเล่นชื่อน้องอาลีครับ เหตุการณ์เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ผมจะไปสมัครงาน แต่ว่ามีรถกระบะจอดซ้ายแล้วกลับรถกระทันหัน ทำให้ชนกัน บาดเจ็บสาหัสครับ แล้วก็ม้ามแตก
แล้ว อ่า น้องอาลีได้รับบาดเจ็บยังไงมั่งครับ
ก็
ที่ต้องรักษาตัว
มีบาดเจ็บที่คอครับแล้วก็ม้ามแตก
ครับ อ่าเปิด เปิด เปิด ขออนุญาตเปิดแผลให้ดูได้ไหมครับ
ม้ามแตกครับ
ครับผม ครับ ม้ามแตกแล้ว แล้วการรักษาต้องทำยังไงครับ
ก็นานครับ เกือบปีได้ตัดตัดม้าม
อ้าวเกือบปีได้ เราต้องตัดม้ามทิ้งเลยครับผม
ครับ
แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย อ่า วันนั้นน่ะ วันที่เกิดเหตุอะ น้องอาลีไป ขับรถไปยังไงครับ
ก็ขับรถไปทางตรงครับ จะไปสมัครงาน
อ๋อ ไป แล้วไป ไปกับใครครับผม
ไปกับแฟนครับ
อ๋อ ไปกับแฟน
ครับ
ตอนเกิดเหตุเนี่ย ก็ได้รับอุบัติเหตุ แล้วแฟนเนี่ยได้รับอุบัติเหตุยังไงบ้างครับ
ก็ขาหักที่ต้น ต้น ต้น ต้นขาซ้ายครับ
ตอนนั้นมีน้องตัวเล็กหรือยังครับ
ยังครับ ท้อง ท้องอยู่สามเดือนครับ
อ๋อ โอเค แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็พอหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ย ก็ทางคู่กรณีหรือทาง เข้ามาดูแลอะไรมั่งไหมครับ
ไม่มีครับ
อ๋อ ไม่มี แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย พอหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ย ได้รับการช่วยเหลือยังไงครับ
ทางท่านรองเขาแนะนำให้รู้จักกับพี่อ้อครับ
ครับผม
พี่ทนายอ้อ
ครับผม
พี่ทนายอ้อก็เข้ามาดูแลให้ทุกอย่างเลยครับ
ครับผม
ถ้าไม่ได้พี่ก็คงไม่ไปถึงไหนครับ
ครับแล้ววันเนี้ยถ้ามุติเกิดว่าอยากแนะนำ
ครับ
อ่า สำหรับผู้ที่เขาประสบปัญหาที่เจอคดีอุบัติเหตุ แล้วคู่กรณีที่ไม่รับผิดชอบเนี่ย อยากจะแนะนำกับ อ่า ท่านผู้ชมทางบ้านยังไงครับ
ครับ อยากแนะนำพี่ทนายอ้อครับ
อ่า อยากแนะนำให้
เขา
ให้ ให้ทางบ้านเนี่ย เวลาเข้ามาในคดีเนี่ย
ครับ
อยากให้มีนักกฎหมายเข้ามาช่วยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
เพื่อที่ว่า
ใช่
เพราะว่าทางหนูเนี่ย
ไม่รู้กฎหมาย
ก็แล้วพอทีมทนายอ้อเข้ามาเนี่ย เข้ามาดูแลแล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เรื่องก็เดินต่อครับ
อ๋อ โอเค
ครับ
แล้วก็พอใจกับทีมงานของ
พอใจครับ
ทีม ครับผม ครับ
รู้สึกดีมากครับ
ครับผมอยากจะฝากอะไรถึงทางบ้านไหมครับ
ครับ
ที่เขาชมคลิปนี้อยู่
ครับ ยังไงก็ฝากพี่ทนายอ้อไว้ด้วยครับ
ครับผมครับ
ครับ
ครับ ยังไงต้องขอบคุณคุณอาลีมากนะครับ ยังไงขอให้คุณอาลีและครอบครัวมีสุขภาพแข็งแรงและหายไวๆนะครับ
ครับ